งานนอกงานนอก ไปงานนอก ที่ไหนตามไปดูกันแล้วกัน ถึงแล้วหน้างานนี่ อยู่แกลงเลยเนอะ บ้านอยู่นิคมพัฒนามาถึงแกลงเลยเนี่ยมาดูตู้ให้ลูกค้า
Okay.
เบื้องต้นไม่ติดไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะเดี๋ยวเราลองเช็คสวิตช์ดูก่อนเนาะ มาดูดินี่ ตู้ติดแต่ว่าไฟโหลด ไฟติด โอ ซี เห็น เห็นไหมเนี่ย ไฟแดงติดเห็นป่ะ เห็นไหม เช็คสามร้อยมา ยี่สิบสี่มา เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันเฟสเสียหรือเปล่า หรือว่าเป็นไดโอด หรือว่าเป็นไดโอดชุดนี้หรือว่าเป็นเฟส ดับแล้ว ดับด้วยนะ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งก็คือดับด้วย ลองลองลอย ลองลอยไดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวลองเปิดดู ไฟจะหายโหลดไหม อ้าวยังโหลด ยังโหลดอยู่ นั่น ไฟก็ยังโหลด นะ อ้าวไฟหายโหลดแล้วนะครับดับไปแล้ว เมื่อกี้ผมมามาย้ำตรงนี้ใหม่นะครับเนาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย น่าจะกรอบ นะครับหลุด เนี่ยตรงเนี้ย เอ๊ะธรรมดาลอยลอย ลอยอันนี้แล้วมันก็น่าจะไม่โหลดนะนี่ก็เอาออก แต่เราลอยแล้วยังโหลดก็ผมก็เลยสงสัยนะครับก็เลยมา ลองมาบัดกรีตัวนี้ เนาะย้ำๆตรงนี้ไป ย้ำตรงนี้ไป ก็ไฟหายโหลดเดี๋ยวลองเชื่อมดู เดี๋ยวลองดู ครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องมือนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องมือช่างเสียนะครับ ไม่สามารถส่ง มาได้นะครับก็ โทรหรือว่าทักมาสอบถามได้นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ยินดีไปรับให้นะครับ ก็ค่า ค่าค่าตู้นะครับไม่คิดคิดแต่ค่าขั้วเนี่ยที่เมื่อกี้ อันนี้สามร้อยบาทนะครับค่าอันนี้ถือว่า อามา service ให้นอกสถานที่ดำไม่เอา ไอ้ดัง
สาหร่ายชื่อสาหร่าย
อ๋อสาลายก็ ค่า service ไม่คิดคิดแต่ค่าน้ำมันพันห้า โอเค <laughs>